ต่ายชุติมาเคลื่อนไหวหลัง ทิมพิธาไม่ผ่านโหวตนายกรัฐมนตรีถามกลับสั้นๆแต่จี๊ดใจ จากกรณีการโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของไทยเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 ภายหลังจากการประชุมรัฐสภาเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ผลปรากฏว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรียังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเนื่องจากได้คะแนนโหวตเห็นชอบ จากสวสสรวมกันไม่ถึงครึ่งแม้ว่าจะชนะเลือกตั้งและรวมคณะนักเรียนนายสิบทหารบกส ได้มากที่สุดก็ตามแต่ก็ไม่ผ่านด่าน 250 สว เพราะมีสวลงมติเห็นชอบเพียง 13 คน ขณะที่ทางด้านต่ายชุติมาอดีตภรรยาของทิมพิธาที่เกาะติดการโหวตเลือกนายก ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาแสดงความเห็นเรื่องนี้ผ่านทาง IG Story โดยได้แชร์ข่าวที่พิธาโหวตไม่ผ่านพร้อมตั้งคำถามสั้นๆว่าแล้วจะให้ประชาชนออกไปเลือกตั้งทำไมคะ นอกจากนี้ต่ายชุติมายังได้แชร์ภาพวาทะของชาดาไทยเศรษฐ์ vs พิธาที่โต้กันในสภาพร้อมถามสั้นๆว่าซ้ายเป็นไร อีกทั้งแชร์ข้อความของนายชาดาที่เผยว่าคนไทยไม่ได้มีแค่ 14 บ้านคนไทยไม่ได้มี 25 ล้าน ท่านต้องเป็นนายกรัฐมนตรีของคน 60 กว่าล้านคนเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยไม่ใช่ของพรรคใดพรรคหนึ่ง ท่านอย่าหลงระเริงคำว่า 14 ล้านเสียงมันไม่ถึง 20% มันไม่ใช่เรื่องชี้ขาดของประเทศนี้ ด้วยข้อความว่าอีหยังวะกับตักกะ